มีแต่ขนมทั้งนั้นเลยน่ากินทั้งนั้นเลย
ว่าอยากมุกไหมจ๊ะ
กล้วยหักมุกปิ้งก็มี
แป้งทองก่อนทองทองซื้อ
ซื้ออะไร
ปลาบดให้ไปกิน
โอ้โห
ฝาก
มีแต่ขนม มีแต่ของอ้วนๆเอาอะไรอีกเอาอะไรไปฝากลูกอีกอ่ะ นั่นน่ะร้านเนี่ยที่เป็นขนมแปลกๆเนี่ย <laughs> ที่ไม่เคยกินไปดูดิไปเอามาลองดิ
เค็มไหมคะทุกคนได้ค่ะ ขนมไหมคะลำเจียกใหม่ๆนะคะ
ลำเจียกอะไรลำเจียก
ต้องทำ
อ๋อ อ๋อที่เราที่เราเคยกินแล้วเราไม่ค่อยชอบ อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้ก็ข้าวตอกตั้งจ้ะอันนี้ไม่มีใครทำนะ มีแต่ที่นี่ลองไหมคะ
ลองลองดิพี่ ลองกล่องเท่าไหร่
แต่ มันสามอย่างร้อยรวมทั้งหมด
อ๋อ
เอาโกออนไปด้วยทั้งนั้น
ไหนโกออนอยู่ไหน
ได้นี่ค่ะ
นี่ไง
โกออนอันนึง
จ้ะ
มันเป็นไส้อะไรคะเนี่ย ดูเป็นแป้งเหมือนกันแต่สีเฉยหรอ
ใช่ เหมือนกัน
ไม่ไม่ใช่ถั่วไม่ใช่อะไรใช่ไหม
อร่อยดีใช่
ใส่ถั่วไหมหรือไม่
ไม่ไม่
ไม่มีถั่วมีแต่แป้งเหรอคะ อะไรอีกเอาอะไรที่มัน
อะไรอีกอย่างคะ
อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือข้าวตูค่ะเอาไหมคะ
ข้าวตูเราก็ไม่เคยกินเคยกินไหม แล้ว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 อันอันพวกนี้ล่ะมันคืออะไร
อันนี้ก็ได้รวมได้ค่ะสัปปนี
เหมือนกันเหรอ สันปัน <laughs> ไม่รู้จัก
น่าน่าลอง
อันนี้น่าลองก่อน
เออสัปปนีอ่ะน่าลอง
มันก็แป้งเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แป้ง
ไม่ใช่แป้ง
อันนี้เป็น
คือคืออะไร
เป็นข้าวแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มะพร้าว
เปล่า
ก็มะพร้าว
ชอบถั่ว
หรือชอบถั่ว
<laughs> ชอบถั่ว ใช่ อันที่มันมีถั่วมันจะอร่อยไงมันจะมันๆ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ไม่ไม่แพ้ค่ะ
ไม่ไม่เขาชอบ
<laughs> ชอบชอบ เพราะว่าไม่เคยกินของพวกนี้ไงก็เลยไม่รู้ว่ามัน
อ๋อต้องลองลอง
ชื่อยังไม่รู้จักเลยเนี่ย ชื่อเนี่ย
ปนีลองดูนะคะ
แล้วเขาก็ไม่มีชื่อเขียนด้วยนะคะ
เนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ลูกไม่กิน
อ๋อ
ไหนคะไอเนี่ยเหรอคะไอ
ทำเองเหรอคะนี่
ใช่เขาเจ้าของเขาทำเนี่ยเขานั่งนี้เขาเพิ่งไป
อ๋อ
ไอ
มันดูน่ารักดีมัน
เนี่ยน้องลองดูสิ อันนี้ให้กินเลยนะ
อันนี้อะไรลืมชื่อไปหมดแล้ว
เนี่ยไงเขาตอกตั้ง
มัน อ๋อมันมีมันไม่มีชื่อเอาเหรอเราไม่เคยกินสัก
อ๋อนี่เคยกิน
อืมตอกตั้งลองสิคะ
อย่าง
นี่ทำให้ให้ให้ลอง
ขอบคุณค่ะ แล้วชื่อมันไม่มีในนี้ด้วยไงเราก็ไม่รู้
อ๋อ เพราะอันนี้ไม่มีใครทำไง
<laughs> อืม
มีแต่ร้านเราทำ ค่ะขอบคุณนะคะ
ข้าวตอก อ๋อมีข้าวอยู่ข้างใน
อ่ามีข้าวตอก
ข้าวตอก
มันเป็นขนมแถวนี้แหละแต่ยังไม่รู้จัก
ข้าวตอกตั้งเหรอ มันไม่หวานมากเนาะ เป็นขนมโบราณทั้งหมดเลยใช่ไหม อืม
มันจะอบควันเทียนนะ
ขายจากขนมโบราณ ฮะ อบควันเทียนเหรอนี่นี่อ๋อ
กะละแม
อ๋อกระแมนึกว่ากล้วยขนมกล้วยแม่ ไม่เข้าบอกว่าขนมกล้วยที่แม่ทำอร่อย แต่ว่าเขาไม่เคยทานที่อื่นเขาก็เลยบอกบอกว่าของเราอร่อย <laughs> เขาไม่เคยกินของที่อื่นไง
ตลาด ขนมโบราณเนี่ยหาแถวนี้เลย
ของอ้วนทั้งนั้นเลยอืม อุ้ยละมุดละมุด ไม่ได้มีแค่ขนมมีอย่างอื่นด้วย อืมของกินเยอะของใช้ก็เยอะ